ก็คือท้องฟ้าทำงานดีมากเลยค่ะวันนี้
จะมีแจก iPhone 13ไหม
เอาพูดไปเรื่อย
Hello สวัสดีค่ะทุกคนกับไอซ์ไซส์พาดี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ khaoyai ค่ะ วันนี้เนี่ยไอซ์พาเหล่าบล็อกเกอร์ 10 กว่าคนมางานเปิดตัว product ใหม่ของ Happy Sunday น้อง SugarHoneyScrub นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทุกคนมาถึงแล้ว เพราะว่าไอซ์มารถตู้ของตัวเองแต่ว่าพอดีว่าไอซ์มีการแวะโน่นแวะนี่มากมายก็เลยมาถึงช้าแต่ตอนนี้ทุกคนขโมยกันแล้ว เรามาแวะทานอาหารกันที่นี่เลยค่ะ Mother Say No นะคะ
จะบอกเลยว่าตื่นเต้นมาก เพราะนี่เป็นงานจาก Happy Sunday ในรอบแบบ 2 ปี ตื่นเต้นมาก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 ค่ะ ไปกันค่ะ
ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หลังโต๊ะไม่ได้ยิน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขณะที่บตบกมาทานข้าวกันอยู่นะคะ ก็มีบตบกทั้งหนึ่งที่มาถึงก็คือพี่อีฟี่ค่ะ ซึ่งมาพร้อมบุตรหลานที่จะไปเล่นหลานค่ะ หลังจากทานข้าวกันเสร็จมาถึงที่เทมส์วัลเล่ khaoyai แล้วค่ะ คืนนี้เราพักที่นี่นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ น้องชูก้านะคะ แล้วก็ product ใหม่ของเราก็คือทาดานี่เลยค่ะ SugarHoneyScrub นะคะ ส่วนนี้เป็นน้องเก่า น้องเก่าก็คือ Natural Scrub นี่เป็นน้องใหม่นะคะ SugarHoneyScrub That's why เรามีน้องหมีชูการ์แบร์เกิดขึ้นมานะคะ ซึ่งความน่าตื่นเต้นก็คือน้องหมีชูการ์แบร์นี่เป็นหมีออกมาจริงๆอย่างนี้เลยด้วยค่ะ ตื่นเต้นมากๆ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 นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ช่วงงานเปิดตัวกันค่ะ และสำหรับสาวๆที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้นะคะ มีใครกันบ้างไปดูเลยค่ะ
Peach One to Peach ค่ะ
ไม่ได้แนะนำตัวมานานนะคะ รู้สึกไม่ได้พูดชื่อมานานตื่นเต้นมากเลยค่ะ
อาชิอาชิตาค่ะ
สวัสดีค่ะ ตู่สรินทร์ศิวุณมาไทยแลนด์
สวัสดีค่ะ รักและคิรินค่ะ
ลิลลี่นวิยา
รักขนม
ดีค่ะวาเลนไทน์นะคะ
มาสเตอร์
เขาเอาอย่างอื่นมาสู้หมอก็แพ้ดิ
เจนเจนสรยานะคะ
แต่เขาชนะนะ
น้องลิตเติ้ลฟ้าใสค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝาก happysunday ด้วยนะคะ
เอ้ยเอ้ยอยู่เป็น
สวัสดีค่ะติดาวนะคะ ฝาก Happy Sunday เหมือนกันอยากได้หน้าเหมือนกัน
เสียงเป็นไร
ของขวัญขวัญของนะคะ
น่ารัก
สวัสดีค่ะ มาจาก
เพจนักรีวิวสมัครเล่นนะคะ ชื่อฝนค่ะ สวัสดีค่ะ หลินนะคะ มาลิน MLN ค่ะ
และเธอคนนี้ก็คือ
I'm Angeline Scott Cameron ใช่เหรอวะ
นุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เย้
วันนี้มางานเปิดตัวนะคะ มาพร้อมใคร
พร้อมใครเอ่ย
มาพร้อมแฟนตลอดเลย
อุ๊ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะทุกคน ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ Product ที่อยู่ตรงหน้าของทุกคน นี่คือ Product ใหม่ของ Happy Sunday ซึ่งก็คือ SugarHoneyScrub นะคะ อันนี้เนี่ยสารสกัดมันอัดแน่นจนแบบรู้สึกได้เลยว่าผิวอ่ะจะมีความลื่นขึ้นมากๆตัวนี้นะคะ Happy Sunday SugarHoneyScrub ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ ให้ลองใช้กันในคืนนี้ค่ะ เย้กิจกรรมตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ เปิดตัวไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทุกคนกำลังเมาท์มอยหอยสังกันหนักมาก เพราะว่าไม่ได้เจอกันนานมาก แล้วก็เนี่ยค่ะจะมีการแบบว่ารวมทุกคนมาถ่ายรูปกันอีกหนึ่งที อะไรอย่างนี้ตื่นเต้นมาก ไม่ได้เจอทุกคนนานมาก เมากันแบบว่า recap ชีวิตใน2ปีที่ผ่านมา เพราะว่าแบบไม่ได้เจอกันนานมาก ตอนนี้นะคะ เวลาก็ผ่านพ้นมาดิฉันก็เริ่มหน้ามัน เพราะฉะนั้นต้อง
นี่ค่ะกระดาษสมัย Happy Sunday ค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ แล้วก็นี่นะคะ ต้องมีคนถามมาแน่ว่าเสื้อเนี้ย เสื้อชูก้าจะมีขายหรือเปล่าคะคุณมอม
ตอนนี้ยังไม่มีนะคะ ขอเวลาไปแก้ให้มันสีไม่ดีก่อน
ถูกต้องค่ะ
ตอนนี้สีเพี้ยนไม่ไหว
เห็นไหมคะว่ากว่าจะได้ product ชิ้นหนึ่งเนี่ย มันคือเส้นทางมันยากลำบาก นี่คือเป็นชูก้าแบบสีผิด แต่เอาจริงสีผิดก็น่ารัก
ก็น่ารัก
แต่มันไม่ใช่สีที่ถูก แต่มันคือสีที่ผิด แต่ว่าคือพูดเลยว่าผ้าดีละผ้าดีทุกอย่างดียกเว้นสีผิด เดี๋ยวขอไปแก้ก่อน แล้วก็จะมีจำหน่ายในอนาคต
แน่นอน
ตัวชูก้าก็ต้องฟาดฟันกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวมีในอนาคต อันนี้เป็นลายเบลนะคะ ให้ดู before เหมือนแต่งหน้าใหม่เลย สวย
เหมือนเพิ่งแต่งหน้าเสร็จตอน8 โมงเช้าค่ะ
โอเค ตอนนี้ก็ทุกอย่างค่อนข้างที่จะเข้าที่เข้าทางนะคะ แล้วเลยมีเวลาสักเล็กน้อย มาเล่ามารีวิวให้ฟังกันค่ะว่าน้องใหม่คนนี้เขามีดียังไง อันนี้นะคะก็คือเป็น product ใหม่ล่าสุดจาก Happy Sunday ก็คือ SugarHoneyScrub น้องคือเป็นสครับน้ำตาล ซึ่งไอให้ชื่อเล่นว่าเป็นสครับบำรุงผิว ตัวนี้นี่คือบำรุงผิวดีมาก คือสารสกัดทั้งหมดที่ใส่ไปข้างในเนี่ยมีนะคะขึ้น list อยู่ตรงนี้ก็คือว่าทุกอย่างคือมันบำรุงผิวดีมาก มันมีสิ่งที่เรียกว่า baobab oil ซึ่ง baobab oil นี่มันเป็น oil ที่แบบว่าดีมากๆ ดีต่อผิวหลากหลายอย่างมากๆ ซึ่ง oil อ่ะเรารู้อยู่แล้วมันทำให้ผิวของเรามีความชุ่มชื้นฉ่ำ glow ใช่ปะในนี้ก็คือมีใส่ baobab oil เข้าไป แล้วก็มี Manuka honey extract ซึ่ง
ถ้าเกิดว่าใครรู้เนี่ยน้ำผึ้งก็จะช่วยแบบสมานผิว ผิวที่มีความแบบว่าไม่แข็งแรงหรือว่ามีปัญหาผิวต่างๆเนี่ยคือ Manuka Honey ก็จะช่วยได้ ซึ่งเป็น Manuka Honey จากนิวซีแลนด์และไม่ใช่นั้นค่ะ
เรามีสิ่งที่เรียกว่า flower acid ก็คือเป็น AHA จากดอกไม้ 4 ชนิด ซึ่ง flower acid เนี่ยช่วยทำให้ผิวเรามีความกระจ่างใสขึ้น และก็ยังมี Mica Gold จากเยอรมันนะคะ ซึ่ง Mica Gold เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เนื้อสัมผัสของเขามีสีทองผ่องอำไพซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะทำให้ผิวของเรามีความ glow แล้วก็กระจ่างใสขึ้น และทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็คือใส่อยู่ข้างในตัว SugarHoneyScrub อันนี้ทำให้น้องคนนี้เนี่ยเขาบำรุงผิวได้ดีมาก
และไอจะบอกนะคะว่าใช้ปุ๊บผิวลื่นปั๊บยิ่งขัดผิวยิ่งใสยิ่งใช้ผิวยิ่ง glow กับ SugarHoneyScrub นะคะ
อยากให้ทุกคนได้ลองกันมากๆ เพราะว่านี่คือเป็นสครับบำรุงผิวที่แบบใช้แล้วผิวลื่นมาก แล้วก็คือมาตอกย้ำความปังของน้องคนนี้ Natural Scrub ซึ่งเป็น product ที่มีคนชอบเยอะมาก คนตุนตลอด แล้วมันก็คือใช้แล้วผิวเนียนนุ่มมาก ส่วนคำถามว่าแล้วสองอันนี้มันต่างกันยังไงไหนบอกใครคือจริงๆแล้วว่าทั้งสองอันน่ะใช้ได้ทุกสภาพผิว ไม่ว่าจะสภาพผิวไหนก็สามารถใช้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าผิวแห้งแนะนำว่าเป็นตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะบำรุงหนักมาก แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้ผิวนุ่มผิวเนียนก็คือตัวนี้ เพราะตัวนี้เนี่ยใช้แล้วผิวเนียนนุ่มมาก แต่ถ้าเกิดว่าเลือกไม่ได้ก็ต้องมีทั้งสองสูตรไปลองใช้กันดูก่อน เพราะว่าเนี่ยดูดิน้องเขาอยู่ข้างกันแล้วน่ารักมากเลยค่ะ ส่วนน้องคนนี้น้องชูก้านะคะ ชูก้าก็คืออยู่ตรง packaging ของเราแล้วก็ ออกมาเป็นตุ๊กตานะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะมีเซตพิเศษ ซึ่งไอไม่แน่ใจว่าตอนที่คลิปนี้ออกไปอะเซตพิเศษที่มีน้องชูก้าจะหมดไปหรือยัง แต่ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าทุกคนชอบกันก็อาจจะมีน้องชูก้าออกมาขายให้ทุกคนกันนะคะ มันน่ารักมากเลยค่ะ แล้วมันก็คือแบบดีต่อใจไซส์พอดีกอดนุ่มแล้วน้องก็น่ารักมากเลยยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวน้องชูก้าด้วยนะคะเดี๋ยวจะได้เจอหน้าน้องชูก้าบ่อยๆนะคะ
ซึ่งสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการเปิดตัวของตัวนี้ แล้วตอนนี้เนี่ยก็ส่งทุกคนไปสปาอะไรกันอยู่ เพื่อเอาใจเหล่าบล็อกเกอร์ว่าเอ้ยทุกคนน่าจะทำงานกันมาเหนื่อยมากๆ อยากให้ทุกคนได้มาพักผ่อน ก็ในฐานะแบรนด์อะไอพูดเลยว่าไอจะขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆที่ช่วยรีวิวของกัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าไอพูดคนเดียวอะมันก็จะแบบเอาทำเองใช้เองรีวิวเองก็ต้องดีอยู่แล้วใช่ไหมแต่พอมีเหล่าบล็อกเกอร์ที่แบบว่าเป็นเพื่อนๆกันแล้วเขาได้ลองของเราแล้วเขาก็รีวิวก็รู้สึกแบบอุ๊ยมันทำให้ทุกคนรู้จักแบรนด์ของไอมากขึ้นจริงๆก็ไม่ใช่แค่ขอบคุณบล็อกเกอร์นะคะจริงๆอยากขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่รักแบรนด์แล้วก็สนับสนุนแบรนด์มาตลอดยังไงก็ฝากหนึ่ง product ใหม่อันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ปีหน้าจะมีของใหม่มาให้ได้กรี๊ดอีกแน่นอนเลยค่ะ เกือบลืมบอกราคาค่ะ ราคาของน้องนะคะก็คือเท่าเดิมเลย 490 บาทค่ะ ฝากไปกดน้องกันได้นะคะ ที่ Line แอดหรือว่า Shopee หรือว่า Lazada หรือว่าที่ไหนก็ได้เลยค่ะ มีขายหมดทุกช่องทางเลยค่ะ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้โห ก็คือท้องฟ้าทำงานดีมากเลยค่ะวันนี้
happy มากเลยรู้สึกท้องฟ้าก็ฟ้ามากคือทำบุญมาถึงมากค่ะทุกคนซึ่งก็จะแบบมานั่งถ่ายรูปต่างๆอะไรอย่างนี้
ในขณะที่เรากำลังถ่ายรูปทำคอนเทนต์อยู่นานก็ได้เจอแก๊งสาวค่ะ แก๊งสี่สาวสีชมพูที่ไปเปลี่ยนชุดมาแล้วแล้วก็กำลังมาถ่ายรูปอยู่น่ารักมาก ขอลุคคุณนุ่นหน่อยค่ะ อันนี้เป็นลุคใหม่นี่คือลุคอะไรดีคะ
ลุกค่ะ ไม่ได้นั่ง
ลุกค่ะ ไม่ได้นั่ง
เอออุ้ย มาถึงกิจกรรมภาคค่ำของเรานะคะ ซึ่งพูดเลยค่ะว่าดิฉันยังไม่ได้เปลี่ยนชุด คือเป็นชุดเดิมตั้งแต่เมื่อเช้านี้ซึ่งไม่ควรเกิดขึ้น แต่ว่าที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวพี่โตจะตามมาแล้วไอ้ก็ให้พี่โตขนกระเป๋ามา ซึ่งพอฉันกระเป๋าเสื้อผ้าทั้งหมดอะอยู่ที่พี่โตไอก็เลยแบบว่าใส่ชุดเดิมไปก่อน แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะไม่ได้ใส่ชุดไหน เราก็มีความสุขซาบซ่าปะตังก้าปะตังกี้ได้ค่ะ นอกจากวันนี้จะเดบิวต์ของใหม่แล้ว เรายังเดบิวต์น้องใหม่อีกหนึ่งคนซึ่งก็คือน้องน้ำอบค่ะ Happy Girl Gen 2 ของเรานะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเห็นได้ชัดว่าเธอถือไมค์มาถึง 2 อัน
บอกเลยว่าน้ำอบเนี่ยจะดูเป็นคนตลกน่ารักสดใสแต่พอร้องเพลงปุ๊บกลายเป็นคนสวย เดี๋ยวรอดูพูดเลยว่าเดี๋ยวรอดู
Happy Girl Gen 2 ซึ่งเราตามหากันมานะคะ มีคนสมัครเข้ามาเป็นหลายร้อยคน ซึ่งน้อง Happy Girl Gen 2 ก็จะรับหน้าที่ดูแลโซเชียลมีเดียต่างๆ ถ้าเกิดพี่ๆแท็กแบรนด์มา น้องก็จะเป็นคน repost จะเป็นคนพูดคุยนะคะ ซึ่งน้องก็คือน้องน้ำอบค่ะ
อุตส่าห์แยกหน้ามาตั้งนาน
เธอไม่ได้บอกก็ดันเธอ
ถามไอจริงถามแบบคำถามเดียวเลย ในงานเนี้ยไม่สงสัยอย่างอื่นเลยสงสัยเรื่องเดียวจะมีแจก iPhone 13 ไหม
จะมีแจก iPhone 13 ไหม
จะมี
ขอสักเครื่องทำไมแม่ถึงน่ารักให้ดูแจก iPhone 13 โพสต์ครับไปวันนี้ใช่ป่ะก็คือแบบรีวิวดีมากคือกะว่าก็แบบติดแฮชแท็กแบบถ่ายรูปสวยมากชิล iPhone 13ไม่มีหรอในจินตนาการ
ช่วยเก็บภา
Good morning ค่ะ เช้าวันนี้นะคะ ตื่นมาบรรยากาศดีมาก ท้องฟ้าสดใสพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งนะคะ แล้วก็เรากำลังจะไปทานข้าวกันค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยสามีดิฉันก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณตาตา
สวัสดีครับ
ซึ่งวันนี้เป็นธีมสีขาว คุณโต้ก็ใส่สีขาวด้วย
ครับ
ก็คือเป็นบรรยากาศความวุ่นวายที่คิดถึงทุกคนวุ่นวายมากที่ฉันชอบมากแต่ความประทับใจคือนี่ค่ะทุกคนจะต้องเล่าให้ฟัง
ก็คือดิฉันสั่งทีมงานว่าให้ไปหาถุงมานะบล็อกเกอร์ทุกคนต้องมีถุงใส่ของกลับบ้านเพราะมันจะใหญ่ ซึ่งนี่คือสิ่งที่น้องๆเตรียมมาค่ะ เป็นถุงใส่ลุงคือแบบ happysunday มากในนี้ก็คือจะมีแบบว่าน้องชูก้าตุ๊กตาฟลาวเดอร์หมอนผ้าห่มชุดนอนต่างๆ ไปให้ทุกคนลองก็เดี๋ยวลองไปดูกันได้นะคะ ว่าแต่ละคนเขาจะใช้แล้วเป็นยังไงกันบ้างค่ะตื่นเต้นมากวันนี้ลิลลี่มาในธีมราพันเซลมีดอกไม้ที่ผมแต่
ยางรัดแก
ยางแดง
มาจากพี่รักเมื่อวาน
คืออะไร
เราแชร์ยางแกงกันเหรอนะจุดนี้ใช่มันแน่นมาก ใช่ไม่งั้นมันขาด
มันแน่นมาก
มันน่ารักใช่แล้วก็แบบเป็นสีแดงไงแบบหนูน้อยหมวกแดงในป่าใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
Oh my god
เอาพูดไปเรื่อย
ลองสครับแล้วเป็นไงกันบ้างคะ
กินติดผิวมากๆเลย
ผิวก็ใสแบบนี้เลยอะ พูดทำไม โชว์ผลลัพธ์เป็นไงก็นุ่มมากเลยค่ะดึงมากเลย glow นี่ glow ฉ่ำนะโดนแดด
ความสามารถในการพูดและขยับปากล่างได้ไปเลยแบบ
อะไรทำไมไม่ได้
ล้อเลียนพี่
ทำได้ทุกคน
ลองพูดเป็นเจนโสระยา
ไม่เว้ยมึง
ทำไมขึ้นจมูกอะไรขนาดนั้น
พูดเป็นเจนโสระยาขายโซอา
ไฟแบบโปรไบโอติกมึงกูคิดเองนะกูก็ไม่อยากทำไฟเบอร์เฉยๆแล้วไม่เอาอะพร้อมกันหมดเลยมึง
พูดใจร้ายอะ เป็นไอซ์พาดี้ดีกว่าเป็นไอซ์พาดี้ขาย happysunday
พิชนี้ ถูกกันน้องบอกมาก
สครับเป็นยังไงสครับเป็นยังไง
สครับตัวนี้นะคะทำหน้าที่ไม่เหมือนสครับตัวที่แล้วเลยตัวนี้ก็คือจะช่วยทำให้ผิวนุ่มแต่ตัวนี้ก็คือสครับไปได้เรื่อยๆสครับไม่ได้ละลายไปมันเป็นวอลนัทวอลนัท
ตัดกันไปเป็น monster
ชีวิตเราคือการแสดง
outfit ของน้องไทยวันนี้ก็คือแซ่บที่สุดใน3โลกที่ฉันพูดเลยค่ะผู้หญิงคนนี้ทำให้ดิฉันรู้สึกแบบ
หนูให้พี่ไอซ์พากแล้วกัน
พาก
แล้วหนูก็จะ
โอเค
ส่วนวันนี้นะคะมาในลุคของชุดชั้นในลายลูกไม้ที่มีความเซ็กซี่มากๆนะคะสวยอ่ะไม่ต้องมีคำพากย์ให้เพลงขึ้น
และตอนเที่ยงนะคะ เรามาทานข้าวกันที่ร้าน Within เขาใหญ่ค่ะ เป็นร้านใหม่ที่บอกเลยว่าตาชมาก เป็น feeling คล้ายๆกับ Stonehenge ก็คือยก Stonehenge มาที่นี่เลยนะคะ เราจะมาทานข้าวที่นี่กันค่ะ
ก็ขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ Happy Sunday ที่พาเรามาเที่ยวกันในวันนี้นะคะ ก็ขอให้ขายดิบขายดีนะคะ แล้วก็พาเรามาเที่ยวใหม่ค่ะ ก็อย่าลืมกด follow ด้วยนะคะ The Channel ค่ะ bye
ตามนั้นเลยค่ะ เย้ จบ Happy in the Garden Trip เรียบร้อยนะคะ ส่งตัวเหล่าเพื่อนๆ Beauty Blogger กลับกรุงเทพเรียบร้อย ส่วนตัวไอซ์ก็มาเช็คอินต่อที่โมเวนพิกค่ะ ก็เป็นคนละ feel เลยนะเทมส์วัลเล่จะเป็น feel แบบเล็กๆ น่ารักน่ารัก ส่วนที่โมเวนพิกจะมีความยิ่งใหญ่อลังการมากๆ ก็ถือว่ามาพักผ่อนต่ออีกหนึ่งกลุ่มพอที่ฉันเพิ่งรู้เลยค่ะว่า
การเป็นผู้ร่วมงานกับการเป็นคนจัดงานเนี่ยมันคนละแบบมันคนละฟังก์ชัน ก็คือพอเป็นคนจัดงานก็คือว่าคิดโน่นคิดนี่ตุ๊ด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 แบบมันจะอย่างนี้มันจะอย่างนี้มากมายแต่ว่าทุกอย่างก็คือผ่านพ้นไปได้ดี ก็หวังว่าบล็อกเกอร์ทุกคนจะ happy กับงาน แล้วก็หวังว่าทุกคนที่ได้ลอง Happy Sunday SugarHoneyScrub จะชอบนะคะ คือพูดเลยว่าตื่นเต้นมาก
เป็นการจัดทริปที่แบบมาต่างจังหวัดครั้งแรกของ Happy Sunday ซึ่งพูดได้ว่าทริปนี้เนี่ยเราเลื่อนมาเป็นปีค่ะทุกคน ก็คือเราจะจัดแล้วมันก็แบบมีเหตุให้ต้องเลื่อนให้ต้องเลื่อนให้ต้องเลื่อนมา 1 ปีถ้วน ซึ่งตอนเนี้ยก็ได้จัดแล้วแล้วก็แบบมันดีแบบมันดีมาก คือมันเป็นทริปที่แบบคาใจไอเพราะมันเลื่อนมา 1 ปี จนตอนนี้ได้จัดแล้วก็คือมีความสุขมาก happy มาก ให้รางวัลตัวเองในการมาพักผ่อนต่อค่ะ เย้ นี่นะคะ ที่นี่เขามีลานเบียร์ที่ไม่ได้ขายเบียร์เพราะว่าไม่อนุญาตให้ขายเบียร์หน้าตาน่ารักมากๆเลย บรรยากาศดีๆนะคะ ตอนกลางคืนก็จะเป็นประมาณนี้หูยเหมือนปราสาทฮอกวอตส์เลยอะ หลังจากเหนื่อยอ่อนมาทั้งวันนะคะ ก็ตัดสินใจว่าจะกินข้าวที่โรงแรมนี้เลย เพราะว่าเหนื่อยมากแล้วค่ะ กินค่ะ ทานข้าวเช้าเรียบร้อยนะคะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะมาตรวจสุขภาพที่พานาซี่คือพี่โตจะตรวจสุขภาพแล้วก็เป็นนวดคอบ่าไหล่ส่วนไอเนี่ยจะไปทำเทปสปาซาลอนนะคะ ตื่นเต้นมากว่าพี่จะแบบนวดหัวต่างๆ โอเคค่ะ ก็คือที่เนี่ยนะคะเขามีพานาซี่ซึ่งเป็นแบบเหมือนเป็นโรงพยาบาลเป็น wellness center เราก็เลยจะมารับบริการที่นี่ค่ะ ทำสปาผมเสร็จเรียบร้อยนะคะ ได้ผมใหม่เรียบร้อยก็เดี๋ยวจะไป set up ตัวเองแต่งหน้าใหม่นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวน่าจะออกไปคาเฟ่หรืออาจจะไม่ไปคาเฟ่ก็ไม่รู้แต่วันนี้ก็จะแบบแวะถ่ายรูปเล่นตามที่ต่างๆจะบอกว่าวิวมันสวยมากแล้วก็คือแบบมันถ่ายรูปออกมาสวยมากเคยจะบอกว่าไอ้อะรู้ตัวแล้วว่าเป็นคนที่ชอบภูเขาเพราะว่าชอบท้องฟ้าสีฟ้า
คือเป็นคนที่ชอบท้องฟ้ามากพอเห็นท้องฟ้าแล้วมันตัดกับสีเขียวอะแล้วพอเราเป็นสีเหลืองอะมันน่ารักมากเลยค่ะทุกคนก็เลย happy มากก็คือเดินสองก้าวแวะถ่ายรูปเดินสองก้าวแวะถ่ายรูปมันสวยมากชอบมากเลยค่ะ
อ๋อลืมเล่าแล้วก็เมื่อตะกี้นี้พี่โต้เขาแวะตรวจสุขภาพด้วยค่ะก็คือที่เนี่ย work มากเลยนะรู้สึกว่าที่เนี่ยเขาแบบเขาเรียกอะไรอะมันแบบมันรู้สึกได้มาพักผ่อนจริงๆถึงแม้ว่าส่วนตัวรู้สึกว่าแบบอาหารไม่ค่อยอร่อยทั้งมื้อเย็นแล้วก็มื้อเช้าแต่ว่ารู้สึกว่าการที่เราได้มาแบบว่าพักผ่อนอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีตรวจสุขภาพอะมันดูแบบมันดูใช่นึกออกเปล่าดูแบบ wellness center ดูแบบดูแลสุขภาพของเราอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วก็ต้นไม้นี้ก็คือชอบใจมากรู้สึกเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ทำให้รู้สึกแบบชีวิตของเราต้องอยู่ยืนยาวไปอีกไกลๆดั่งต้นไม้ต้นนี้ และนี่คือเหตุผลที่ไอเลือกมาจัดงานที่ khaoyai นะคะดูสิคะว่าน้องอะเข้ากับ khaoyai มากแล้วก็จะขอแวะมาบอกโปรโมชั่นค่ะว่าตอนนี้เนี่ยน้องชูก้าจะไม่มีขายเดียวๆนะคะถ้าเกิดอยากได้น้องชูก้าเนี่ยต้องซื้อ SugarHoneyScrub 3 อันบวกกับน้องถึงจะได้น้องไปนะคะซึ่งตอนช่วงนี้เนี่ยก็คือจะมีโปรเปิดตัวปังมากๆนะคะฝากไว้ด้วยนะคะกับน้อง SugarHoneyScrub น้องใหม่ล่าสุดจาก happysunday ค่ะนี่ค่ะให้ดู2อันคู่กันนะคะว่าความแตกต่างก็คือน้อง SugarHoneyScrub เนี่ยจะเหมาะกับผิวแห้งค่ะแล้วก็ผิวที่อยากได้ความบำรุงความชุ่มชื้นความอะไรต่างๆนานาผิว glow ผิวฉ่ำนะคะส่วน Natural Scrub สำหรับผิวเนียนนุ่มผิวต้องการจะแบบว่าขัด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 แค่ไหนก็ต้อง Natural Scrub ค่ะซึ่งทั้งสองอันนี้เนี่ยพูดเลยว่าดีทั้งสองสูตรนะคะอยากให้ทุกคนได้ลองของใหม่กันนะ เย้ตกลงเราก็มาคาเฟ่นะคะเรามาบูโคลิกคาเฟ่ค่ะซึ่งน่าจะมีที่ถ่ายรูปสวยมากแต่ทาดา คนเยอะมากเยอะมากแบบว่าดูไร้อนาคตในการถ่ายรูปให้สวยได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะแสดงความสามารถอย่างดีที่สุดโดยคุณโต้สามีดิฉันเองค่ะเดี๋ยวชมรูปกันค่ะ Oh my gosh ทุกคนค่ะเพิ่งรู้ว่าชื่อร้านไม่ใช่ร้านบูโคลิกแต่เป็นร้านบุคลิกเป็นภาษาไทยคือบุคลิกแต่ว่าออกเสียงภาษาอังกฤษแบบบุคลิกซึ่งตอนนี้ฝนตกแล้วก็จะต้องทำการเก็บตัวเข้าไปในที่ร่มนะคะเพราะว่าฝนมันตก
คนดวงดี 2021 ค่ะ ถ่ายรูปเสร็จปุ๊บฝนตกปั๊บค่ะ ฝนตกหนักมากเลยค่ะ
Good morning ค่ะ วันนี้เรา warp มาอยู่ตรงสวนที่เรามองเห็นจากระเบียงนะคะ แล้วเราก็มาอยู่ใจกลางทุ่งสีแดงตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปเล่นกันค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนพร้อมกับอาหารที่อร่อยแล้ว ก็ยังไงก็ฝากไว้นะคะกับน้อง SugarHoneyScrub product ใหม่ล่าสุดจาก Happy Sunday ค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย